ทวารตี
สวัสดี
ละกตัง
นาคตังสัพพังอคมะทุโนพันเต
สัพพัง ขมาตุโนพันเตกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกพระเจ้าทั้งหลาย
ได้ล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์แล้ว
ได้รู้
ขอให้ครูบามารดาบิดาอาจารย์อภัยเอาโหสิกรรมให้
ตั้งใจหรือบ่ได้
ตั้งใจหรือบ่ตั้ง
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
เออเจตนาหรือว่าเจตนา
หรือบ่เจตนา
ขอให้มาดาบิดา
ธรรมดา
มีอายุมันคนยืน
อายุมั่นก็ยืน
ลำลำรวยๆ
ร่ำรวยอโหสิกรรมให้ลูกให้หลานมีอันใดที่ขาดพลาดประการใดก็ขออโหสิกรรมด้วยสาธ
พร้อมกับ ลูกหลานลูกลูกหลานสุภูสุคนเด้ อ สาธุ
ุ
เอาหมอมาในหลามาล่องนี่เอา
อ่าเอาหมอมาในลูกมามาห้องลูก
อ่ะ
ไอ้รถแล้วป่ะอ่ะแม่อวยพรตัวลูกตัว
โอ้ย โอ้ยพรบนบ้านนี่ปีใหม่เนี่ยถ้าเอาเอาเนี่ยมาอันห้องเอาเอาหมอมาเนี่ยละหมอหมออันนั้นละอ่าบัดนี้เด้อพบอันนั้นบัดนี้ไม่ใหญ่เมียนปากอันเงินปากคล้องเด้อนี่บ่แม่นปากประแดกธรรมดาประแดกได้เงินได้ทอง
ผู้ใดรถก่อน ยาย
เอาเงินเอา
คำคูณเด้อบัดนี้
เอาเงินเฮ็ดปลาแดก
แม่บุญช่วงนี่ว่าเอาสร้างก็ได้ว่าเอามากก็ได้ว่าเอาเงินล้านเงินแสนก็ได้หมดเท่านั้นบ่มีไผทอในโลกนี้ขอให้เพิ่นให้พรให้แม่ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่จักร้อยกว่าปีเด้อแม่เด้อให้พรลูกพรเต้าเป็นลูกเต้าก็ให้หั่งให้มีเด้อ
ผู้ใดผู้ใดฝากมากกว่าเพื่อน
สาธ
อย่าให้ทุกข์ให้ยากอย่าให้ปากมองมื้อนี้เออบัดนี้ให้ปากเกี้ยงปากเก่าให้ปากคือแม่ใหญ่เมียนนี่เว้าอันหยังก็ให้ได้
ุ ให้ มีการให้มีการมีงานหลั่งไหลเข้ามา ให้พรของคุณครูบาอาจารย์ของแม่นี่ขุองย่านี่
สาธ
ผู้อยู่สูงสูงน่ะผู้เพิ่นล่วงแล้วนี่ขอให้เพิ่นส่งพรมา ให้อยู่ให้ส่งให้มาอุดหนุนจุนเจือ ในชีวิตของพวกศิลปะศิลปิน
คุณจะแซ่บยังรับบ่
ในทีมงานนี่ของพ่อของแม่เนี่ยพ่อแม่ที่ได้ไปแสดงหนัง
คุณจะแซ่บยังรับบ่
ก็ครอบว่าอยากไปให้มันถึงมันสุดป่าปู
กินหน่อยเจียวไปแม่
กับปูเคนปูเลิน
กินหน่อยเจ้าอยู่
บ่มีไผสิไปสำรองไว้นอกจากไมโคร ดาเหลาเท่านั้นไปฮอดไสแม่ก็เว้าบ่เซา
สาธ
ก็ขอให้เป็นคือคำผู้ขาว่าเด้อสา
ุ สาธุอายุวันนังสุขังพลังอะแม่มา
ธุเอาคนหัวลูก
เลยยังที่พลังรับ
บัดนี้ที่สงไปบ้างไปเบิ่งบาดนี่
ผู้ใดก็ฝากมาครู
อ้าว
ไป
นี่
วิริยะยิตวันโนจะฟัง
ใส่
นี่
โยสวะ
บ่เนี่ยเห็นผู้ใดก็เห็นว่าครูว่าผู้ใดฝากมากก็
ตัว
ฝากเงินมาให้
นั้นเขาเขาศาล
ไป
ผู้ใดฝากเงินมาให้
เจ้า
อาที่ได้ฝากมาให้เทวดาฝากมาให้สาธุเด้อให้ผู้ขาเป็นผู้สงฆ์คนแรกเป็นอ้ายเป็นใจ
อืม
อืม
เป็นผู้ประมุขประธานเพิ่นยกย่องย่องมานี่สาธุให้ตุ้มให้หุ่มเด้อบัดนี้คุณยาก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่ดีมีแห้งอายุวันนังสุขัง
สาธุ ธุ
พลังอะตบหัวให้เขาเนี่ยผู้ใดเขาสิทางสิมีนี่สาธุ
ให้
สา
ให้ได้แม่หลายๆบ่
ใจอายนั่นล่ะ
ธุ
อาใจหัวหน้านั่นล่ะ
อ่ะเข้าไป
เออเบิ่ง
ผู้นี้ละครับ
ว่านนี่ก็รูปมื้อนี้ก็รูปอีก
ลูกน้องไปเพิ่นผมจะลนคุณ
คุณแพทคุณสร้างป้ายขึ้นมาไปหาขายจากมัน
ให้แม่มีอายุมันปัญยืนเป็นโฮมใจ
อย่าปากอย่าปากมึง
ส
ลูกให้เต่า
เออไปซื้อน้ำโอไปไอ้
าธุให้โด่งให้
ไม่บอก
คุณสร้าง
ดัง
อ่ะผู้พัน
คุณสร้างป้ายขึ้นมาไป
กับเอกอมตะกับเพื่อน
ผู้พัน
หาขายจากมัน
ผู้อื่นผู้ไกลทีมงานเก่าเฮานั่นล่ะ
ผู้พันน้ำโอมึงมีบ่
มาบ่มามา
มีแต่เก่าก็มีแต่เล่านั่นล่ะย่องสูงเลื่อน
วันละสิบวันละสิบมาเท่าไหร่
อย่าบอกแห้งหลายอย่าบอกแห้งหลาย
บ่แห้งหลายเขา
เพิ่นอวยพรกันอยู่น่ะ
ลูกกับสิยางน้ำห้อยเก่าเพิ่น
อืมนางน้ำห้อย
บุญไปใหญ่
ลูกเอ้ยให้แม่
อืมนี่หมอลำจุลีลา
ลูกก็ให้
รู้
มัน
รู้สึกเป็นช่วง
ดูแลตัวเองไว้อย่าเฮ็ดแต่เวียกหลายแม่เบิ่งอยู่
ไปมามา
อืม
คู่มื้อเด้บ่แม่นบ่เบิ่งเด้
เอาเอามาสองขวด
อันที่แม่ไปลำนั่นแม่ไปลำเอาบุญเอา
เครื่องเดินมึงเก้าวันเนี่ย มึงเอามาสองขวดมึงเอามาขวดมึง
บุญเด้บ่ได้ลำเอาเงินนี่
มาสองขวดมึง
ได้อยู่ได้ผู้ละ2,000ได้ผู้ละพันเขาอีต่อย
โอ้
สาธุเด้
มาจะขายดี
ตัดแล้ว
อพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
แต่ว่าแม่ แม่บ่ได้แม่ก็บ่เอาขอให้เพิ่นต้องการคนบ่งซื้อมา
มื้อวันปีใหม่
เอายายเพียนที่นี่
ไทยขอบุญบารมี
สา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สาธุเอาให้หายซะลูกไข้ไข้เจ็บเด้ให้มาล่ำแทนแม่ก่อนเด้อแม่สิบ่ได้นี่ก็ให้ได้มาล่ำแทนเด้อ
อ่ะ ลูกโดด ลูกโดดผู้ห้าน
จ้ะสาธุแม่
นี่ละลูกลาจะข้าวัน
ยายเพียนก็ได้กัน
จ้ะ
มัน
ขอให้แม่หายจาก
ไปมา
สมหัว
โรคภัย
หาสู่
เพิ่นเท่าแล้วล่ะ
ไข้เจ็บเด้อแม่เด้อ
แม่เด้อเที่ยวไปเที่ยวมาเด้อ
ขอให้แม่ร่มเย็นเป็นสุขเป็นลมโพลมไส้อายุ
เรียกไปลูกอีหลานั่งนั่ง
ส
มั่นขวัญยืน
ลงนั่ง
า
เด้
ลงอีหลาแล้วล่ะ
ธุส
อ
อีหลานั่งลง
าธุ
เป็นนางเอกในหัวใจของคนอีสานบ้านเฮาเด้
อีหลานั่งลงลูกนั่งนั่ง
อแม่เอ่ยสาธุสาธุ
เอ้าพี่เอ้าแม่ก็หลง
อยู่มันคันเพื่อนเด้อ
อืม
เอออีหลานั่งลง
มาลูกลาบ่ขึ้นมาบ่มา
ไปลงไปตรงยามันไป
นั่งนี่ละ
งานนี่เด้
เอามาอีหลาขึ้น
จ้าสาธุ
ขึ้นไปเทละคนจะค่อยถอยลงมา
มาวันนี้ มาไป
สาธุ
ไปอีใจขึ้นตรง
ฟ้ามันหาแม่เฒ่ามา
แม่นผู้ใดอันอันล่ำล่ำ
นี่ย่าเฒ่าล่ำเนี่ยนี่อีอีหลานี่กำลังล่ำ
วัง บ่แม่อันอันผู้ล่ำไอ้ไอ้ไอ้โก้กับไผแน่อัน
โอ้ล่ำไอ้เส้นหลง
บ่ล่ำวังใดนี่เมื่อวังมือสองมือนี่แม่อันล่ำอันกฐินขึ้นทินน่ะ
โอ้
อันอันร้องเพลง
อีย่านี่บ่
บ่บ่แม่นอียาก
ใช่อีกว่า
ลำเจ้าได้ลำงานไหน
เอาคือ
ลำก่อนหนา
คือได้ค่อยไล่มาบอกกันรดน้ำก่อน
เออ
ก่อนหนา
แต่ว่าขึ้นบ่ได้กูมื้อนี่มันลืมเลยมันลำหลายอีหลี
เออ ให้ได้เป็นหมอลำเด้อ
เออเพิ่นได้แล้วร้องเพลงได้แล้ว
คันอยากเฮ็ดได้ได้และบ่โอ้
อืมมันร้องเพลงเด้งดึงมือมือว่านนี่
จะมาดี มาดีใจคักแท้
เด้งดึงกับอันอีหยังก่อน
ดูแลเจ้าของดีๆลูก
เมียสาวกับอัน
เออมาเข้าขึ้นมาลูก
ลำเพลินตัวเพิ่นลำเพลินเป็นอะไรได้
ขึ้นมาลูกหละ
มา
เนี่ย
มาขึ้นมา
เออลำเพลินเป็น.
เอา